อ่อนแต่เขา
เอาหยิบหยิบ
โอ้ย สิเบิดบ่นี่
เออ
สลุงเลยเนาะ เอเล่เลย มันจะว่าสีไหนต่อ
โอ้ย บ่ได้
นี่ล่ะ
ค่อยๆ ค่อยๆ
เพื่อนมันเลย โอ้ย บ่น้อยหลายๆ อะ เพียงเดียวมันจะเออ คน เพื่อนมันเลย
ทำอยู่แล้ว ต้องวางรถ
กันออกเนาะ
ประจำกินกัน
โอ้ น้ำเลย
จับ
ค่อยๆ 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 มันก็ออกได้เนาะ
เอาทางเขามาก่อนเนาะ โอ้ย เอียงระบาด แต่
บ่เห็นแมง
ยังอยู่เลย เอา
แมงเขาบ่เห็น
เอา
นี่แหละของเรา
นี่เก็บออกไปช่วงที่
มันสิมันหลุดเด้ ที่มันหลุด
มันออกก็สะท้อนครับคุณน้อง เป็นจังซั่น เป็นจังซั่น
<laughs>
จังได๋จะให้ปลาไปดิ ออกหมดเลยดิ
มันหลุดแหม
หลุดกันห้องเฮือกกันเฮือกขึ้นตะก่อน อย่าให้ปลาไป
หนักนี่นะ
เอาให้ปลาไปดิ
ได้หลังเงี้ยครับ
ออกสักวันมันหนักกัน
เอาอัน
เอาเลย
พอไปรวดในงานนี่
เจ้าไปสักวันสิมันปลอดภัยแล้วทางนี้
ไปพุ่นไปทางพุ่นมันหนักพุ่นทางพุ่น มันบ่มาดอก น้ำข่อยนี่มันยาก รัศมีข่อย
ยาก
จับ พุ่นพุ่นทางพุ่น
ทำไว้จังหน่อยเนี่ย โอ้ ปลอดภัยซะก่อน เนี่ย
ไปพุ่นไปพุ่นทางพุ่น
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
เอาออกซะงาน
ออกต้องมาแล้ว
เอาไม่ค้ำมาเนี่ยเลย
นี่น้ำข่อยนี่
ไม่ค้ำมา โอ้ คือลอยลอย
เอาหัวดันไว้ก็บ่อยู่แล้วเท่านี้
เอาอันนี้ออกซะก่อนมันหนัก เอาตัวมันหนักออกซะก่อน
เจ้าไปกันเลยนี่
นี่จับ
เดี๋ยวดู
นี่แกงนี่สิตัว
คนนี่
เออ
พอแล้ว เฮ็ด เอาไม้ออกหมดเลย เอาอัน
<laughs>
จับผู้ละหู
โอ้ย ยามออกมา มาแต่ไส
ปลาอุบัติ ต้นค้อม ต้นค้อมบนต้นนี้เลยนี่
ไม่ความบ่ ออกหมดแล้วทั้งหมด
อ๋อมึงในห้องเนี่ย
พี่เพื่อนเขาดิ
มันหนัก
ปลาขี้เหงื่อ
นี่มันมีอันนั้นอยู่ในนี่เอาออกซัก
โอ้ ป่าบ่
ซักอันนี้ นี่นะนี่ยังจมดินเนี่ย เออเอาไปเลย
โอ้มองนี่ โอ้นี่ผมครับ
เอาออกใส่ให้เจเลย ดึงออกเลย
เออ
เออเอาก่อน
เอาปลอดภัยบาด
นี่ออกก่อน
ปลอดภัยละ ปล่อยออกกันได้หรอก
นี่แหละที่
ชวนกระยาเราว่าจะเฮ็ดฟองหมู
ตามเฮ็ดโตบักไงเลยต่ำตึงลูก
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่ำเอวค่อยตึงลูก
เออนี่ตามตัวนี้ไง
เบิดหัวฟอนนี่นะ
ไม่ได้ว่าลูก
เอาขึ้นรถ
ไม่ได้กี่ตัวไปพ่อ
อย่างนั้น
ไม่ได้แก้เสร็จเลย
เออขึ้นนะนี่ขึ้นลูก
มีขวานบ่นี่
ขึ้นมาได้
นี่อยู่บ่
อยู่ไหมอยู่ไหม
บ่มีบ่มีเบิดอ่ะ
เอาคนเราเก่งเลยนะโอ้
นี่สิเต้นนี่สิเต้น
ปุ่นที่ปลายอยู่ข้างล่างดูจะไปแบบ
ต่ำค่อยตึงลูกเนี่ย
ไม่จะเรื่องมันขาด
อีดีเนี่ยมันต่ำอีดีเด้
เดี๋ยว
ตัวนี้ตัวนี้ ข้าขึ้นไปข้าขึ้นไป เออเออจับเห็นแล้วนี่
โยมทั้งนั้น โยมขึ้นมาข้างกัน
อยู่
ไม่ยอมขึ้นไป
โยมไหม
ไป
นะขึ้นไปไหน ใช่
หนักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มากัน นี่เดี๋ยวที่ลงอยู่
เอานะ
ไป
ไป
ไปไป
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสอง
ฟังเสียงป่า
ใช่แน่แต่มันอันใช่อันนี้
ขึ้นไป
ฟังเสียงป่าฟังเสียงป่า
เอ๊ะจับเลย
โอ้ยเสียงป่า
ออกได้หลายดอกยานี่
บ่ได้มันบอก
มันออกอยู่ทางนี้หน่อยนึง
เอามันคู่คู่คู่
ออกอยู่ทางไหนนี่
ผู้นึงเอาคือไปจะเห็นที่เต้นน้องๆ
เออหนูจับเอามา
เออเอาหันพุ่นพุ่นพุ่น บ่แม่นสิเป็นผู้จับจับไป
เจ้า
มันกูเบาแล้ว
น่ะ เฮ้ยนี่นี่นี่
หนูหูเราเจ้าไปเลย เก็บเก็บ
เอาคู่มาแบบ
โอ้โอ้แม่เอาตั้งไว้ทางนี้
ปากกางามจังวะ
ตั้งไว้นี่กันเออ
อืม เออ
ใจเย็นมันเลยความตายแล้วไม่ใช่ป้า จริงอะออกไปน้ำ
ภูมิไทย
เราคือ
ถ้าอยู่เอา
โอเค
เศร้าขี้เหงื่อออกให้ก่อนนะ
เห็นนี่
จะเอาป่า
โอ้ปักแล้วปีนเตะ
ไม่เห็นไม่เห็นเลยโอ้นี่นี่เห็นนะแม่
มามา
ใช่แล้วบัดนี้คือไม่เห็น
เที่ยวออกเที่ยวออกไปเถอะ
เคลียร์ออกเคลียร์ไปไม่ออกแล้วป่าไปใส่
เอาใส่นั่นเหลือ
โอ้กุ้งบ่มี
กุ้งบ่มีเนาะ
เลยนะ
ปีละกุ้งบ่มีเลย หอยก็บ่มี กุ้งมันมานำกันกับหอยบ่ โอ้ยน้ำปลา
โอ้
นี่แหละอันนี้แหละต่ำนี่
ปลาเค็งไง
นี่ไงดึดดึดดึด
ว่าบ่มั่นใจมันต้องมี
ปลารสก็มี
ตัวหนึงเหรอ
ใช่ปลารส
นี่ดิ
มันเพิ่นนี่ล่ะ
ไปใส่
ตำเดียวตึกเลยทีเนี้ย
มันแห้งหลายบ่ โอ้ยปลาเค็งไงจ้ะ
เอากุ้งมา
อยู่มันเฮ็ดง่ายเนาะใบนี้เนาะ
โอ้ยปลารสไง
อุ้ยตื่นปลารสไง
ปลารสตัวอยู่
ปลารสตัวบางใหญ่นึงเลย
ผ่านพยาบาลเรียกจะมาปีนให้ ห้องแห้งเลย มาจะปีน แม่กินกับงูด้วยยัง
นี่แหละมันต่ำเลยปลาเค็งเนี่ย จับเลย
นี่สิออก
เอามันเอาเยอะมานี่กุ้งนี่เจ๊
เท่ลงไป
โอ้ย ปลาหน่อย มันปลาเค็งเราต่ำนะว่าปลาเนี้ยมันคือเฮียงเถอะ
ปลาคอปลาดุกด้วยเป็น
แค่ปลาเขา
หมองต้นมันหลายเดี๋ยวนี้หนา
โอ้เลยมาหอยได้ป่ะ
ไม่มีหอยเลยจริง
คืนก็เจอเฮ็ดใหญ่ๆเนาะน้ำนมพุงเนาะ
โอ้ยเขาเฮ็ดหนึ่งบ่
โอ้ย
เอาเทละซาวคน
ปลานี่ ลุงดิ้งลุงดิ้งว่าจะซักขึ้นเนี่ยทำยังไง ซักขึ้นไว้ลุงดิ้งลุงดิ้ง เป็นกินข้าวเซ่
เปิดออกค่ะตัวนั้น
จับออกเลย
ให้มัน
ซักเบิ่งปลา
ไปแล้วกู มันไหลลึกๆๆเห็นตาหาง
นี่บ่
มีปลาใหญ่เนาะมีปลาสวย
ใช่แล้ว
ปลาสวย
ไปจับมันดู
มันไม่ได้ปานนี้เหรอฮะ เดี๋ยวทำไหนอีก มังหอยเนี่ยคือบ่ได้
ไม่มีหอยมีกุ้งเลย โอ้บ่เห็นซ้ำมัน เห็นซ้ำมันนั่น ได้ปลาดุกตัวนึง
มาดูกัน ออกมาหน้าดึงให้เขาคนจะเอาไป
ปลาแล้วล่ะ เขาสิอบเขาสิวิ่ง
เออ แล้วถึงเขาแล้วคือ
กินทั้งซิ่งทั้งโอ๊ตทั้งอันนั้น
เอ้ย ปลาเค็งไง
เดี๋ยวมาแล้ว บอก